ปลากระป๋อง ตุ๋นหน่อไม้ดอง ตุ๋นหน่อไม้สด โอ้ย จะเป็นจั่งใดก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ที่มาส่งกำลังแรงใจให้ตลอด ค่ะ พี่นิภาพรก็ยังอยู่ สวัสดีน้องยง เพิ่นว่า มึงบัดนี้หันหน้ามาคุยกันก่อน ยืนอยู่นี่ล่ะจ้ะ หันหน้ามาคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อาหารมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนพี่ยง ครัวฮ้อนฮ้อน ฝนมื้อวานนี่ 6 โมงเย็นตกมาหน่อยหนึ่งพี่ น้อยเดียวเท่านั้นล่ะจ้ะ ขอบพระคุณค่ะ ให้พี่ๆ ชมกับข้าวนำ ชมหน้าบานๆ ยายนำ เด้อค่ะ บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ออกไปจักหน่อยเนาะค่ะ สิมาคุยกันจักพัก ก็จั่งสิลงเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ยายสิทานค่ะ พี่เดือนค่ะ ขอบคุณพี่เดือนค่ะ ขอบพระคุณพี่เดือนเป็นอย่างสูงค่ะ แม่แก้ว แม่แก้ว <laughs> เห็นยายลีฮ้อนยกน้ำมาให้สองแก้ว ขอบคุณค่ะแม่แก้วจ๋า <laughs> ค่ะ พี่นิภาพรก็สวัสดีน้องยงค่ะ ขอบคุณคุณพี่นิภาพรเด้อค่ะเด้อ หันหน้านี่บ่เป็นหยังดอก หันหน้ากระดาษ หากระดาษทิชชู่ค่ะคุณพี่ ฮ้อน ในครัว ยายครัวปิดเนาะค่ะ บ่แม่นครัวเปิดค่ะ ค่ะ พี่นิภาพรก็สวัสดีน้องยงมาค่ะ พี่เดือนก็ยกมอบหัวใจมาค่ะ พี่ยงก็ส่งอีโมจิมาค่ะ ค่ะ พี่ยงกับป้าดวงค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่แก้ว พี่ยง FC คุณพรไพศาล พี่นิภาพรเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เธอคือดวงใจเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นาลีเนาะค่ะ คุณนาลีเนาะค่ะเนาะ FC คุณพรไพศาล แม่นิวเนาะค่ะ แม่น้องแม่แม่มเนาะค่ะเนาะ ยายสิไปทางแม่น้องม่อมแม่มพุ้นเด้ เติมเปลี่ยนชื่อให้ลูกเพิ่น <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้ยายช้าก็สิไลฟ์ช้าแน่เนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ้านนี้มีอร่อยสองนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณวีโวนำเนาะค่ะเนาะค่ะ สาวลินนำค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ผ่านมาจักนาทีแล้วเนาะ โอ้ 38 นาทีแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจที่มาเป็นกำลังแรงใจให้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวยายก็สิโชว์กับข้าวอีกแล้วก็สิลงไลฟ์เนาะค่ะ ยกกับข้าวโชว์พี่ๆก่อนค่ะ ยกเอาเนาะค่ะเนาะ ตั้งกล้องบ่เป็น นี่ล่ะค่ะ กับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ยำปลากระป๋องเนาะค่ะ กับตุ๋นหน่อไม้เด้อ หน่อไม้สดค่ะ ปลากระป๋องต้องหันมาทางนี้จั่งสิงามเนาะค่ะเนาะ ยายสิได้กินบ่คะมื้อนี้ นี่ค่ะ โซ่ไปโซ่มา ล่วงกาวลงมา ตั้งไว้หม่องนี้ถูกต้องแล้วนี่ค่ะ คือเก่านั่นล่ะจ้ะ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็บ่เห็นอีกล่ะ <laughs> ยากหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย คนอันบ่เก่งนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารก็บ่เห็นหน้ายาย โอ้ย ยกเอาซะซั่น ขอโทษเด้อค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ผู้เฒ่าเป็นงึกๆ งักๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ เทื่อสิได้กิน นี่ล่ะค่ะ อาหารมื้อนี้ก็ยำปลากระป๋อง ผักรวม แล้วก็ตุ๋นหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ตุ๋นหน่อไม้สดเนาะค่ะ ใส่เห็ดหอมเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ กระดูกหมูอ่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ๆ ทุกท่านเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ได้เวลาแล้วเนาะค่ะ ยายก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็สิขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวทักทายพี่ๆ อีกรอบหนึ่งก่อนเนาะค่ะ พี่เดือนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เอฟซีสาววาริน เธอคือดวงใจค่ะ คุณนาลี คุณอร่อยสองเนาะค่ะเนาะ แม่นิวเนาะค่ะเนาะ ถ้ายายเอ่ย กับพี่หยงนำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่นิพาพรค่ะ ถ้ายายเอ่ยชื่อบ่ครบ หรือจั่งใดก็ยายก็ขอโทษขออภัยใน ณ ที่นี้ด้วยเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณ